สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ 9.3 รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี ในหัวข้อ 9.3 รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี จะมีลักษณะอย่างไรแตกต่างจากรูปทรงที่เราเรียนมาหรือไม่นักเรียนมาติดตามกันนะคะ ครูแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม แล้วแจกอุปกรณ์ให้กลุ่มละ 1 ชุด แล้วนักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันจัดรูปเรขาคณิตออกเป็น 4 ชุด ดังนี้นะคะ เริ่มจากชุดที่ 1 นำแผ่นที่มีลักษณะแบบนี้มาวางด้วยกันนะคะ ชุดที่ 2 ถูกต้องค่ะ ต่อไปชุดที่ 3รูปเหมือนกันเอามาวางไว้ด้วยกันนะคะ สุดท้ายชุดที่ 4 จะได้แบบนี้นะคะ นักเรียนมาติดตามกันนะคะว่าแต่ละแบบแต่ละแผ่นมีชื่อเรียกว่าอย่างไร มาดูรูปร่างลักษณะที่ 1 นะคะ แบบนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม รูปที่ 2 นะคะ ลักษณะนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ต่อไปค่ะ รูปแบบนี้เรียกว่าวงกลม รูปลักษณะนี้เรียกว่าวงรีนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูภาพสิ่งของที่มีรูปทรงต่างๆกันนะคะ ภาพแรกคือหมอนนะคะ ภาพที่ 2 คือกล่องนม ภาพที่ 3 คือลูกแก้ว และภาพที่ 4 คือกระจก ให้นักเรียนสังเกตดูเส้นสีแดงนะคะ ให้สังเกตดูเส้นสีแดงแต่ละภาพว่าเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใด เริ่มจากหมอนนะคะ เส้นสีแดงที่หมอนเป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อไปนะคะ ดูที่กล่องนมนะคะ เส้นสีแดงที่กล่องนมเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อไปค่ะ สังเกตดูที่ลูกแก้วนะคะ เส้นสีแดงที่ลูกแก้วเป็นรูปวงกลม สุดท้ายนะคะ สังเกตดูที่กระจก เส้นสีแดงที่กระจกเป็นวงรีนะคะ ต่อไปเรามาตรวจสอบความเข้าใจ นับจำนวนรูปเลขาคณิต และเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันนะคะนักเรียน เรามาเริ่มจากรูปสามเหลี่ยม มีกี่รูปคะ นักเรียนช่วยคุณครูนับนะคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 6 รูป เติมเลข 6 เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยม มีกี่รูปคะ นักเรียนนับได้หรือยังคะ ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 10 รูป ต่อไปค่ะ รูปวงกลม มีกี่รูปคะ มี1รูปนั่นเอง คือดวงอาทิตย์นะคะ เติมเลข1เป็นคำตอบค่ะ และสุดท้าย รูปวงรี มีกี่รูปคะ มี3รูปนั่นเอง เติมเลข3เป็นคำตอบนะคะนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้ รูปสี่เหลี่ยม เช่น รูปลักษณะดังนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยม เช่น ค่ะ จะมีรูปร่างแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รูปวงกลม จะมีลักษณะนี้ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ รูปวงรี ก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะคะ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่และก็แนวตั้งและแนวนอนนะคะนักเรียน เด็กๆเรียนรู้จบแล้ว ทำการบ้านนะคะ หน้า 19 ระบายสีรูปเรขาคณิตชนิดเดียวกัน ด้วยสีเดียวกัน และนับจำนวนรูปนะคะ หน้า 20 วงล้อมรอบสิ่งของที่มีเส้นสีแดง เป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนด และการบ้านหน้า 21 เส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตใด เขียนชื่อรูปเรขาคณิตในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ในคลิปนี้คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ